ครับสวัสดีครับเราให้ดูพลอย ขาวบริสุทธิ์ไซส์ใหญ่นะครับไซส์นี้ก็สิบกว่ากะรัตนะครับน้ำหนัก เป็นรูปไข่นะครับความแวววาวก็สวยครับทำแหวน ครับ เนื้อใสครับ ใสเหมือน เพชรนะครับความแวววาวเนื้อสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง เป็นพลอยขาวบริสุทธิ์นะครับ ได้รับการ cer มาแล้วจากสถาบัน ที่มาตรฐานเชื่อถือได้นะครับใบ cer เราก็ให้ดูในเว็บแล้วเป็นการ พิสูจน์วิเคราะห์แล้ว ครับเป็นพลอยขาวบริสุทธิ์จากประเทศกัมพูชานะครับ เป็นพลอยเก่านานแล้วนะครับ พลอยชุดนี้ผ่านความร้อนมาแล้วให้มั่นใจว่าเป็นพลอย ตระกูลพลอยนะครับตระกูลพลอยเนื้อแข็งกว่าทางต่างประเทศนะครับสนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับเป็นพลอยขาว บริสุทธิ์ทำแหวนแวววาวดีนะครับ อยู่ในที่มืดก็สะท้อนแสงนะครับอยู่ในที่มืด อย่างนี้นะครับเมื่อรับความมืดเมื่อแสง มืดปุ๊บความแวววาวจะเด่นขึ้นเลยครับพลอยขาวนะครับ ความแวววาวจะเด่นขึ้นเลยครับ